ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
sunplay Bangsaray ค่ะ
sunplay Bangsaray นะคะ เรากำลังเข้าไป เรื่อยๆทางสวยมากเลยนะคะ
อุโมงค์ไม้ไผ่สวยจังเลย
ว้าว
ที่นี่ก็เขามีแบบกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำอะค่ะ
ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ สวย
ประเด็นก็คือนะคะ
มันอยู่ไหน
เรา
ไม่ได้ศึกษาเส้นทางมานะคะ
มาผิดทางว่าคะเนี่ย
ไม่รู้สิ
กดหยุดกันกดหยุดกันนี่คือบ้านซันเสร่
วิรถน่ารักจังเลย
ว้าวน่ารักเลย ในนี้เขามีให้ทำแบบ กิจกรรม ก็ปิดเหรอวันเนี้ย อุ้ยสวัสดีค่ะ
เจอกับวันอะไรนะ
สวยนะ
แยกเดิน
ลองเดินดู อันนี้เป็นค่าย ที่เด็กๆจะมาเข้า ค่ายกัน ไปเราเดินไปตรงนู้นกันไหมไปดู
แล้วเขาพักที่ไหน
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเดินเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลย นี่ก็เป็นแบบบรรยากาศบริเวณรอบๆค่าย
โอ้ย
ตรงไหนคะ ฟาร์มอยู่ตรงนั้น น่ารักจังเลยอ่ะลูก นู่นนะลูก นี่ไงอ๋อเขามีฟาร์มนี่ไง ไปแนะนำ
เขาให้เข้าเขาไม่ได้ให้เข้าหรอ
ไปถอดมาร์กได้ ให้เข้าได้เมื่อกี้เขาบอก น่ารักดีเนาะ
หมายถึงสัตว์มันอยู่ในคอก
ในนี้ ถอดได้นะ
ไม่ถอด
โอเค นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นแบบ Animal Farm ของที่นี่นะคะ
เข้าได้ด้วย เขาล็อกอยู่
เข้าไปตรงนี้ได้ไปดูข้างหน้า เป็น Happy Farm
เสียงอะไร เสียงเป็ด
ตรงนี้ดิ พารอ
เฮ้ยหมู
<laughs> นี่น้องหมูนอนอยู่
ทำไมน้องร้อนเหรอ
อากาศมันร้อนเนี่ยลูก น้องก็นอน เปิดประตูเข้าไปได้ตรงเนี้ย
Happy Farm ได้เหรอ
เข้าได้แค่ประตูนี้
อ๋อเข้าตรงประตูตรงนู้นห้ามเข้า
ก็อยู่แค่นี้ก็พอเข้าไปทำไม
มันเป็นคอกใช่ไหม
นี่ไง ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ปล่อยสัตว์เข้ามาใช่ไหม
อ่ะ เราก็จะพาไปดูฟาร์มที่ทางนี้เขาเรียกว่า นี่ค่ะ <laughs> ไก่เต็มเลย น้องไก่ เขาคงคิดว่าเราจะให้อาหารเขาแน่เลยอ่ะ อุ้ยเป็ดเด้ น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักดีเนาะ
อีก้นน่ารักจังเลย
โอ้นั่นกระต่ายอะค่ะ
ฮะ
นั่นนั้นเป็นกระต่าย
เฮ้ยกระต่าย สวัสดี
ดูน้องไก่ น้องเป็ดเขา อะไรกันละจ๊ะ เคาะด้วย อะไร อะไรกัน ยังไม่มีอาหารให้นะจ๊ะ น่ารักดีเนาะ เขามารอเขาก็นึกว่าเราจะให้อาหารเขาอ่ะ <laughs> น่ารักด
ไก่ตัวผู้โอ๊ยเป็ดน่ารักค่ะหนูชอบเป็ด
ี
บันนี่บันนี่
อ่ะไป หมูจ้ะหมู
นี่ร้องอะไรกัน
อะไรกันหรอ?